หลังจากใช้มาแล้ว หนึ่ง เดือนเราใช้ทำอะไรบ้างมาดูนะ
อันนี้เราชอบใช้มากเวลาเรานั่งทำงาน พวกตามผนังอะไรพวกเนี้ยก็จะเอาโทรศัพท์ไปติดไว้ข้างหลังไว้เอาไว้ดู YouTube ดูอะไรเงี้ยได้หมดเลยคำจำกัดความมันก็คือสามารถเปลี่ยนทุกพื้นผิวให้เอาโทรศัพท์ไปติดได้เดี๋ยวมาลองให้ดูหลายๆพื้นผิวนะนี่ไปติดบนกระจกได้แน่นอน
เลย ได้
แล้วคือติดแน่นมากเธอดูเวลาดึงไม่หลุดนะ อันนี้ผนังหินอ่อนก็ติดได้นะ แน่นมากเช่นกันดึงก็ไม่หลุด บนเครื่องบินนี่คือสบายมากเลยเอาไปติดหลังที่นั่งได้เลยแบบนี้ ดูคอนเทนต์ดูหนังที่เราโหลดมาได้สบายๆเลยผนังอลูมิเนียมก็ติดได้นะดู เรียกว่าติดได้เกือบทุกที่อะที่มันเป็นพื้นผิวแข็งและเรียบนี่คือติดได้หมดอ่าอันนี้จำลองว่ามานั่งทำงานที่ร้านคาเฟ่แถวอารี เราก็นั่งทำงานไปดูหนังสือกินกาแฟกินข้าวไปก็มีนี่ติดผนังไว้ ส่วนบนรถเนี่ยก็จะติดได้ตามกระจกกับตามหน้าจอนะฮะ ส่วนถ้าคอนโซลรถใครเป็นแบบพื้นผิวแข็งแล้วก็เรียบไม่มีความขรุขระเลย อันนี้ก็ติดได้เหมือนกันแต่ว่ารถเรามันเป็นหนัง อันนี้เอาไปติดบนกระจกเวลาเราล้างหน้าล้างมือแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปิดเพลงฟังดูหนังไปได้นะ และอันสุดท้ายที่คนทำคอนเทนต์ต้องชอบมาก อันนี้เราไปซื้อเคสแม่เหล็กของ ดี เจ ไอ มาฉันก็เอามาติดอย่างนี้ได้ รวมถึง Insta สามหกศูนย์ ที่ใช้อยู่ก็ติดได้เหมือนกัน เวลาไปเที่ยวหรือทำคอนเทนต์อ่ะกลายว่ามันทำลายข้อจำกัดไปหมดเลยอะมันได้มุมที่เราอยากจะทำได้ตามใจเราเลย ปุ่มขาวๆเนี่ยถ้าไปโดนปุ๊บมันจะดูดนะฮะ ซึ่งมันเป็นการดูดแบบไฟฟ้าทำให้มันกลายเป็นสุญญากาศที่แน่นมากๆ เวลาจะแกะออกก็กดปุ่มตรงนี้นะฮะ ดึงตรงๆไม่น่าจะออกเพราะว่ามันแน่นมากจริง วัสดุที่ใช้คือพรีเมียมดูดีมาก แล้วก็อันนี้เป็นชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี นะ ชาร์จทีหนึ่งนี่อยู่ได้หลายเดือนเลย เป็นอุปกรณ์เปลี่ยนโลกเปลี่ยนชีวิตมาก อยากให้ทุกคนมีมันดีมากจริงเธอ